สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับเรามาดูสถานการณ์ ล๊อคดาวน์วันนี้หน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์หน่อยครับ วันธนวัฒน์วนชัยบอกนี่เจ้าของแคมเปญวิ่งไล่ลุงบอกว่าทีมงานไม่บรีฟพลเอกประยุทธ์ แถลงข่าววันนี้ว่ามีถ่ายทอดสดประยุทธ์เลยฟาดงวงฟาดงานที่นักข่าวแซะประชาชนพูดจา ไม่ได้เรื่องหลายครั้งก่อนแถลงข่าวก่อนจะรู้พฤติกรรมทั้งหมด
ผมไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก โอเคนะจ๊ะ
นั้นผ่านถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้เห็น
อะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย นะ ผมก็อยากจะดูเดือดผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว นะวันนี้ก็ถ่ายสดก็เรียนกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องไป ผมอยากจะดูเดือดผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว นะวันนี้ก็ถ่ายสดก็เรียนกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องไปอะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะ
ล๊อคดาวน์ล๊อคดาวน์ครับ
ก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย นะ ผมก็อยากจะดูถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย นะโอเคไหมจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีขอให้มีความสุขแล้วกัน เรื่องกิจการปีใหม่เขามีมาตรการอยู่จะจัดได้จัดไม่ได้งานสาธารณะจัดได้ไหม นะกลุ่มเล็กจัดได้ไหมงานครอบครัวจัดได้ไหมไปดูต้องรู้ที่มาของคนมาร่วมงานจัดได้ โอเคนะจัดได้ไหมงานครอบครัวจัดได้ไหมไปดู Thank you มาของคนมาร่วมงานจัดได้ โอเคนะมันตั้งหลายปี ใช่ไหมผมเพิ่งเป็นมา5 ปี แต่ผมมองภาพใหญ่
ตั้งหลายปี
วันนี้ก็
ใช่ไหม
ได้
ผมเพิ่งเป็นมา 5-6 ปี
ข้อสรุปมาเยอะนะเพื่อจะได้ปฏิบัติได้
แต่ผมมองภาพใหญ่ไง
นะผมก็เน้นย้ำไปกับผู้ว่าจังหวัดซึ่งเป็น
วันนี้ก็ได้ ข้อสรุปมาเยอะนะ เพื่อจะได้ปฏิบัติได้ นะผมก็เน้นย้ำไปกับผู้ว่าจังหวัดซึ่งเป็น
ล๊อคดาวน์ครับล๊อคดาวน์ อันนี้อะไรโอเค รัฐบาลประกาศไม่ล๊อคดาวน์แต่แบ่งพื้นที่เป็นโซนเฝ้าระวัง แทนนะครับเขาชนไก่อยู่กาญจนบุรียังไม่หยุดถือก็จริงแต่ยังเดินหน้าเข้ากิจกรรมเข้าค่าย อาจเป็น super spreader พื้นที่สีแดงครับ สมุทรสาครพื้นที่สีส้มสมุทรสงคราม ราชบุรีนครปฐมกรุงเทพนะครับพื้นที่สีเหลือง แล้วก็พื้นที่สีเขียวนะครับ ไม่มีล๊อคดาวน์นะครับ ดูต่อครับไปรายการ โอ้โหดีใจนะไม่ล๊อคดาวน์ แล้วไงต่อเดินทางได้ไหมผิดตรงไหนวางระบบยังไง ไม่บีบนายกหลังแถลงข่าวไปราว10 นาทีพูดรัวหลายเรื่องทั้งมติศบคยังไม่ล๊อคดาวน์และควบคุมรายงาน เมื่อพูดจบโอเคนะจ๊ะแต่ทีมงานเพิ่งบอกว่าถ่ายทอดสดก่อน
นะวันนี้ก็ถ่ายก็เรียนกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง
แล้วสรุปใหม่อย่างเป็นทางการ
นะวันนี้ก็ถ่ายก็เรียนกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง
ดูครับศบค.เคาะไม่ล๊อคดาวน์ เห็นชอบแบ่งพื้นที่4โซนครับ
ถ่ายทอด
ลองไล่ดูนะครับ พื้นที่4โซน มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ก็สีแดงก็คือ งดจัดกิจกรรมทุกชนิดนะครับเว้นแต่จัดกิจกรรมแบบออนไลน์ พื้นที่สีส้มงดจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณะ แต่ผ่อนให้จัดกิจกรรม ที่จำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรมหรือกิจกรรมที่มีเฉพาะผู้เคย คุ้นเคยหรือพิจารณาจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ พื้นที่สีเหลืองและสีเขียวสามารถจัดกิจกรรมได้แต่ลดขนาดลง ให้เล็กกว่าปกติมีมาตรการลดความหนาแน่นของผู้ร่วมกิจกรรม และมีมาตรการควบคุมไม่ให้เกิดความคับคั่งครับ พื้นที่สีเหลืองนะครับก็มีสระบุรีสมุทรปราการสุพรรณนนทบุรีปทุมธานีอุตรดิตถ์ฉะเชิงเทรา เพชรบุรีเพชรบูรณ์ พระนครศรีอยุธยาภูเก็ตกำแพงเพชรนครราชสีมาปราจีนบุรีกระบี่ขอนแก่นชัยนาทอุดรธานีพิจิตร นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์ชัยภูมิ นครสวรรค์อ่างทองครับโอ้โหดีใจไม่ล๊อคดาวน์ เบาไปเลยนะ มติชัดนะครับมติชัดเจนไม่ล๊อคดาวน์ทั่วประเทศศบค.ชุดใหญ่แบ่งโซน สีส้มเหลืองเขียว โหดีใจอะ ดีใจมากครับเพราะว่า ไม่งั้นมันจะเครียดทั้งประเทศเลย มาดูแบบล่าสุดนิดนะฮะ ล่าสุด อันนี้ Daily News นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดยันผลตรวจเด็กเอ็นเด็กเอ็นก็คือเด็กไป entertain นะ พูดง่ายๆเด็กชงเหล้าอ่ะเดี๋ยวนี้เขามีศัพท์ใหม่ฮะ เด็กเอ็นก็คือ เป็นคล้ายๆกับ escort อ่ะแต่เป็นเดินเป็นเพื่อนเที่ยวเนี่ยฮะ ก็มีอีกศัพท์หนึ่ง เด็ก V เด็ก V ก็คือสามารถมีอะไรด้วยได้นะฮะนี่สองศัพท์ใหม่ ทั้ง10รายไม่ติดเชื้อโควิด19 ส่วนกลุ่มเสี่ยงอีก73คนปลอดภัยด้านตำรวจภูธร8สั่ง คุมเข้มคัดกรองต่างด้าวหากมีการเคลื่อนย้ายลงใต้อย่างเข้มข้นนะครับ
อะไร
2 นาทีที่แล้วครับ นายกยืนยันไม่มีล๊อคดาวน์ประเทศ มั่นใจ ระบบสาธารณสุขไทยรับมือควบคุมแพร่ระบาดโควิดได้พร้อม
ประเทศด้วยนะครับ
ฝากห่วงใยคนไทยและขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ถ่ายทอดสดนะจ๊ะ ก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้พลเอกประยุทธ์
นะ ผมก็อยากจะดูเดือดผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว นะวันนี้ก็ถ่ายทอดสดก็เรียนกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก
นะวันนี้ก็ถ่ายทอดก็เรียนกับเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
เราเคยตื่นตระหนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหม เราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคลามดาวลงให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจ
ผมไม่อยากให้คนตื่นตระหนก เราเคยตื่นตระหนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหม
วันนี้เมื่อมันเกิดมาอีกตราบใดที่โลกยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้วัคซีนยังไม่มี
เราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคลามดาวลงให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจ
มันก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นอีกนั่นแหละ
วันนี้เมื่อมันเกิดมาอีกตราบใดที่โลกยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้วัคซีนยังไม่มี
แต่เมื่อเกิดแล้วความพร้อมของเราพร้อมไหมล่ะ ใช่ไหมแพทย์พยาบาลหมอระบบการคัดกรองครบไหมครบ
มันก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นอีกนั่นแหละ แต่เมื่อเกิดแล้วความพร้อมของเราพร้อมไหมล่ะ
พร้อม นะรองรับได้
ใช่ไหม แพทย์พยาบาลหมอระบบการคัดกรองครบไหมครบ
ต่อมาก็ดูว่าเมื่อวัคซีนมาแล้วจะทำไงแต่ตรงนี้เราต้องอยู่กับโควิดไประยะหนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะ
พร้อม รองรับได้ ต่อมาก็ดูว่าเมื่อวัคซีนมาแล้วทำแต่ตรงนี้เราต้องอยู่กับโควิดไประยะหนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะเราต้องประคองตัวให้ไปให้ได้รัฐบาลก็จะไปดูแลตรงนี้นะครับ
เราต้องประคองตัวให้ไปให้ได้รัฐบาลก็จะไปดูแลตรงนี้นะครับ นะ เพราะว่าเราต้องดูแลเรื่องเศรษฐกิจด้วยไง นะปัญหามาตรงนี้หลายคนก็จะรอว่าผมจะล๊อคดาวน์ทั้งประเทศหรือเปล่า
นะ เพราะว่าเราต้อง ดูแลเรื่องเศรษฐกิจด้วยไง
เราก็ต้องดูความ เขาเรียกอะไรความรุนแรงของพื้นที่
นะปัญหาไปตรงนี้หลายคนก็จะรอว่าผมจะล๊อคดาวน์ทั้งประเทศหรือเปล่า
ของกิจกรรมที่เกิดขึ้นใช่ไหมจ๊ะ
เราต้องดูความ
นะคนไทยทั้งประเทศนะลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ
เขาเรียกอะไรความรุนแรงของพื้นที่ของกิจกรรมที่เกิดขึ้นใช่ไหมจ๊ะ
ห่วงใยทุกคนนะ รักทุกคน
นะคนไทยทั้งประเทศนะลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ
เป็นห่วงทุกคนในทุกๆเรื่อง เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะจะต้องดำเนินการเพื่อพี่น้องคนไทยทั้ง
ห่วงใยทุกคนนะ รักทุกคน เป็นห่วงทุกคนในทุกๆเรื่อง
70 ล้านคนโดยประมาณ
เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
โอเคนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันพื้นที่ไหนที่มีความ
นะจะต้องบริการเพื่อพี่น้องคนไทยทั้ง
จะต้องใช้มาตรการสูงสุดนะที่
70 ล้านคนโดยประมาณ โอเคนะ
เช่นที่สมุทรสาครแต่ไม่ได้หมายความว่าแหมถูกรังเกียจทั้งจังหวัดนี้มันก็ไม่ดีนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูว่าการพื้นที่ไหนที่มีความ จะต้องใช้มาตรการสูงสุดนะที่
มันมีที่มันปลอดภัยก็มีไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เช่นที่สมุทรสาครแต่ไม่ได้หมายความว่า
เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าสีแดงแล้วเปื้อนทั้งจังหวัดเลยมันก็เป็นมันบางอำเภอ
รังเกียจทั้งจังหวัดนี้มันก็ไม่ดีนะ มันมีที่มันปลอดภัยก็มีไม่ใช่เหรอใช่ไหม
บางตำบลมีเสียงมากเสียงน้อยเสียงสูงไปว่ามา
เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าสีแดงแล้วเปื้อนทั้งจังหวัดเลยมันก็เป็นบางอำเภอ
นั่นหน่วยระดับพื้นที่เขาจะทำ โอเคไหมจ๊ะ
บางตำบลมีเสียงมากเสียงน้อยเสียงสูงไปว่ามา
ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีขอให้มีความสุขแล้วกัน
นั่นหน่วยระดับพื้นที่เขาจะทำ
เรื่องกิจการปีใหม่
โอเคไหมจ๊ะ
เขามีมาตรการอยู่จะจัดได้จัดไม่ได้งานสาธารณะจัดได้ไหม
ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีขอให้มีความสุขแล้วกัน
งานกลุ่มเล็กจัดได้ไหมงานครอบครัวจัดได้ไหมไปดู
เรื่องกิจการปีใหม่ปีใหม่เขามีมาตรการอยู่จะจัดได้จัดไม่ได้งานสาธารณะจัดได้ไหม
ต้องรู้ที่มาของคนมาร่วมงาน จัดได้ โอเคนะ
งานกลุ่มเล็กจัดได้ไหมงานครอบครัวจัดได้ไหมไปดูต้องรู้ที่มาของคนมาร่วมงานจัดได้
Thank you.
โอเคนะ Thank you.
<laughs> โอเคค่ะ ก็ ข่าวดีเรือติดไฟฟ้าบริการฟรีเป็นเวลา2 เดือนครับ เรามาดูแบบล๊อคดาวน์แบบ ข้อมูลล่าสุดหน่อยฮะ แบบขึ้นไปนะฮะแบบขึ้นไป
ล่าสุดมาบอกว่าโควิดกระจอก จนตอนนี้ฮะโรงเรียนต้องสอนใหม่แล้วครับท่านประธานครับแต่เดิมผมถูกสอนมาโดยตลอดครับว่าหนูเนี่ยเป็นพาหะของกาฬโรคณวันนี้นี่หนูเนี่ยเป็นพาหะของโควิด
สุดท้ายเขาดาวแต่ สุดท้ายเขาดาวไม่มีแต่มีล๊อคดาวน์
-19 ไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ การระบาดในระลอกนี้ถ้ารัฐบาลคุมไม่ดีและปล่อยให้การระบาดเนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศ บริษัทเอกชนเขาไม่มีนโยบาย work from home อีกต่อไปแล้วนะฮะคราวนี้นะสิ้นเนื้อประดาตัวครับมีแต่ no work no home ประชาชนห้างร้านร้านอาหารเขาหวังว่าจะโกยเงินรายได้ ในรอบนี้รอบสุดท้ายหวังจากการเขาดาวสุดท้ายเขาดาวไม่มีมีแต่ล๊อคดาวน์ครับท่านประธานเรื่องแรกที่ประชาชนเขาตั้งข้อสงสัยมานะครับว่ามีการรับสินบนในการเข้าราชอาณาจักรอย่างผิดกฎหมายหรือเปล่าบางรายบอกว่าเริ่มต้นที่หัวละ 6,500 ล่าสุดบอกหัวละ10,000ถามไปที่กองทัพที่มีหน้าที่เฝ้าชายแดนกองทัพตอบสั้นๆครับว่าไม่มีสินบนแล้วปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็เชื่อฮะไม่คิดจะตั้งกรรมการสอบสวนอะไรเลยบอกว่าชายแดนเนี่ยต้อง 2,000 กว่ากิโลเมตรใครจะไปเฝ้าไหวท่านจัดลำดับความสำคัญไม่เป็นเหรอฮะท่านรู้อยู่แล้วครับว่าจุดไหนที่มีการลักลอบข้ามพรมแดนมาท่านก็ไปสกัดกั้นครับท่านจัดลำดับความสำคัญได้ไม่ใช่ว่า เอาทหารตำรวจมาเฝ้าม็อบแต่ท่านก็ไปสกัดกั้นครับท่านจัดลำดับความสำคัญได้ ไม่ใช่ว่า
สสวิโรจน์ครับ อันนี้อะไร แชร์กันหน่อยคนไทยหน้าพกอาวุธเข้ามาเขต ต้องไม่มีชื่อเลย กูงงเหมือนกัน พระราชกิจจาประกาศฐานะการเงินล่าสุดบริษัททุนสะสม 1.06 ล้านล้าน อันนี้อะไรครับอินโดนีเซียปรับครม.สู้โควิดเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีสาธารณสุข ตั้งแพทย์เป็นรัฐมนตรีช่วย อันนี้อะไรครับ เซ็นทรัลประกาศงดเคาท์ดาวน์ข้ามปีทุกสาขาปรับรูปแบบเป็นอีเวนต์ออนไลน์หมด ให้ลูกค้าชมผ่าน Facebook Live ทางเซ็นทรัล พร้อมเซอร์ไพรส์นะฮะ โอเคครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับ ขอบคุณแฟนรายการนะครับก็ไม่มีล๊อคดาวน์ ก็ยังชั่วหน่อย ไม่งั้นเราจะเครียดขึ้นมากกว่านี้ครับ